มาเข้าสูตรกันเลยนะครับ วิธีใช้สูตร วิธีใช้สูตรนะครับ หน่วยล่างหน่วยล่างคืออะไรก็ตามลูกศร หน่วยล่างคือหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัว นะครับ แต่ละตัวเนี่ยผมจะมีจุดสีแดงไว้ให้ แล้วก็มาบวกเข้ากับเลขชุดสูตร นะครับ แล้วก็จะได้อ่าเป็นของงวดต่อต่อไป อันนี้ก็มี เก้าศูนย์สอง โอเค ก็เข้าทั้งศูนย์ทั้งเก้า อ่า หกบวกสามเท่ากับเก้า หกบวกสี่เท่ากับสิบ จะใช้แค่ตัวหลังนะครับ คือศูนย์ อ่า อย่างเนี้ย เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง จะใช้แค่สอง แล้วก็นี่เป็นการพิสูจน์สูตรว่า ว่าสูตรเนี้ยที่ให้ไปเนี่ย มัน ตรวจย้อนหลังแล้ว มันถูกไปกี่งวดแล้ว อ่า นี่ก็ หามาเรื่อยๆ อ่า พิสูจน์สูตรมาเรื่อยๆ อ่า จนงวดที่สองพฤษภา ซึ่งหวยจะ อ่า ซึ่งผมจะหางวดวันที่สิบหกพฤษภา นะครับ อ่า ก็จะได้ จากสูตรนี้มาก็จะได้ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสูตรที่สอง หมื่นบนบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกเลขสูตร หมื่นบนคือตัวไหน นั่นแหละครับ คือหลัก คือหลักหมื่นของวันที่หนึ่ง เขาเรียกหมื่นบน แล้วก็หน่วยล่างคืออะไร คือตัวไหน ก็ตามจุดสีแดงจะมีจุด ผมจะ ผมจะมาร์กจุดสีแดงไว้ให้เป็นหลัก จะได้ จะได้เห็นง่าย <coughs> อ่า ก็เอาหมื่นบนกับหน่วยล่างบวกกันก่อนในวงเล็บ ได้เท่าไหร่ แล้วก็เอามาบวกกับเลขสูตร อ่า มันได้ ได้ศูนย์ แล้วก็บวก บวกเท่าไหร่มันก็ อ่า ศูนย์บวกหกก็ได้หก ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ศูนย์บวกแปดได้แปด อ่า แล้วก็มาหาความน่าจะเป็นสูตรทั้งหมดเนี่ย มันแกะมาจาก มาจากอดีตเพื่อที่จะหาความน่าจะเป็นในงวดอนาคต มันไม่ใช่ มันไม่ได้ถูกเสมอไปทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันก็มี อ่า ผิดบ้าง อ่า อย่างกรณี ถ้าสูตรไม่เข้าเขาก็เรียกสูตรดับ อ่า ถ้ามันยังเข้าก็เรียกสูตรเกิด มันก็ยังไปต่อมันได้อยู่ บางสูตรอาจจะถูกสักสิบงวด ยี่สิบงวดติดต่อกัน อันนี้ก็คือได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ของสูตรนี้ก็เป็น สาม สี่ ห้า อ่ะ เอาสองสูตรมารวมกัน ถ้าดูจากสองสูตรแล้วอ่ะ เลขห้ามาทั้งสองสูตร อย่างเงี้ย เขาก็จะเรียกว่าเด่นห้า ห้าเนี่ยคือเด่น ที่เหลือก็เอาไปรวมๆ ลองดูแล้วกันครับ ตาม ตามความเหมาะสมนะครับ โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ